อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน Electronic Pro Design นะครับจะนำเสนอนะครับชิ้นงาน สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นชิ้นงานเกี่ยวกับ อาร์ เอฟ ไอ ดี ทั้งคู่นะครับ ชิ้นแรกนะครับ อาร์ เอฟ ไอ ดี Reader นะครับเป็นชิ้นงานที่นะครับบอกราคาสินค้านะครับ ชิ้นที่สองนะครับเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่นะครับจะทำการรวมราคาสินค้านะครับสองอย่างนี้นะครับก็ บอกนะครับเหมือนกันชิ้นแรกจะบอกราคาบอกคุณสมบัตินะครับ ชิ้นที่สองจะรวมให้รวมตลอดเลยนะครับ ตัวอย่างการทำงานนะครับ สมมติว่าเครื่องนี้ใช้สำหรับคนตาบอดนะครับ มีพนักงานกดปุ่ม power ไว้นะครับ คนตาบอดนะครับ มองไม่เห็นแต่เขาอยากรู้ราคาสินค้านะครับ เขาก็หยิบมานะครับ สินค้าตัวหนึ่ง แล้วก็เอาสินค้ามาทาบที่เครื่องนะครับ เสร็จแล้วเครื่องก็จะบอกราคาอ่า
วิต้า แอนฟินีนอลานิน วิธีใช้รับประทานวันละหนึ่งเม็ด ก่อนอาหาร สามสิบ นาที ควรกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ราคาคือ สามสิบ บาท
อ่านะครับ ชิ้นแรกผ่านไปนะครับ ชิ้นที่สองอยากรู้ราคาก็ แท็กลงไปนะครับ
ชิเน่ไวท์ครีม ครีมหน้าใสจากญี่ปุ่น สองสูตรในหนึ่งเดียว กลางวันกันแดดกลางคืนฟื้นฟูสภาพผิวราคาคือ ยี่สิบ บาท
อ่านะครับ ชิ้นที่สองแล้วต่อไปก็ชิ้นที่สามนะครับ อยากรู้ก็แท็กราคา
วิต้า อะเซโรลาเชอรี่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม วิธีใช้รับประทานวันละหนึ่งเม็ด พร้อมมื้ออาหาร ควรกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ ราคาคือ สิบห้า บาท
อ่านะครับ ผ่านไปสามชิ้นนะครับ ก็ดูกันคร่าวๆนะครับ ส่วนเครื่องที่สองนะครับ หลักการของมันก็คือจะทำการรวมราคานะครับของสินค้าที่เราต้องการซื้อเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เราอยากได้หนึ่งชิ้นเราก็แท็กหนึ่งครั้งนะครับ อยากได้สองชิ้นสามชิ้นเราก็แท็กไปตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ กระปุกนี้ราคาสามสิบบาทนะครับ เราแท็กครั้งแรกนะครับ
ราคารวมคือ สามสิบ บาท
อ่านะครับ ครั้งแรกราคาสามสิบบาทนะครับ แท็กครั้งที่สอง
ราคารวมคือ หก สิบ บาท
อ่านะครับ สามสิบ สามสิบบาท สองครั้งก็หกสิบบาทนะครับ อ่ากระปุกนี้นะครับ สิบห้าบาท
ราคารวมคือ เจ็ด สิบ ห้า บาท
อ่านะครับ สามชิ้น เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อ่านะครับ
เครื่องนี้ก็จะได้มากสุด
ก็
เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
ก็ แท็กไปเรื่อยๆ ก็ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทครับ
เก้าสิบเก้าบาทเลย
อ่า เก้าสิบเก้า บาท
โอเคโอเค
อ่า อ่า วันนี้ก็ Electronic Pro Design ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ สินค้าตัวอย่างแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ